สวัสดีครับผมมาลองเครื่องเล่นแผ่นเสียงของโปรเจกต์นะครับ เป็นรุ่น D-Bus 3นะครับผมเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะตอนนี้ลองกับElegant Amp ของ Musical Fidelity นะครับ A 200นะฮะเนี่ยครับเริ่มเป็น phono นะฮะดีลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ เนี่ยนะลำโพงที่ใช้ลองเป็น Phase Technology ครับตัวนี้นะฮะ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะครับช่องทางการติดต่อนะครับร้านเปิด 9:30 ปิด 5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ นะฮะ นี่ก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ของเขานะครับผมเสียบกับตัวโปรเจกต์นะครับ อันนี้ก็ฝาเขานะปิดได้นะครับ นะฮะ สวยนะครับ ก็มี ลูกพุ่มนะฮะ พร้อมเลยนะครับ แท่น arm สวยมากครับ เวลายกหัวขึ้นก็ยกได้เลยนะครับเห็นไหมยกได้นะครับ เวลาเอาหัวลงก็ยกตรงนี้ลงนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ขออนุญาตปิดนะ โอเคครับด้านหลังนะ ก็มีตัวข้างล่างนะครับตัวเสียบนะครับ แล้วก็สวิตช์นะฮะ สวิตช์จะอยู่ด้านล่างนะครับสวิตช์ นะครับ โอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับ